ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อพี่น้อง สวัสดี FC ครับ <coughs> สวัสดีผู้ติดตามใหม่ผู้ติดตามเก่าครับ ที่ร่วมชิรับชมคลิปบ่าวอิดครับ ขอบคุณหลายนะครับเด้อที่รับชมคลิปบ่าวอิด วันนี้ ค่ำครับ บ่าวอิดข้าไปตัดหญ้าให้งัวอยู่ครับ เพิ่งได้ไลฟ์ครับนี่ มื้อเช้านี้บ่ถือลองนึงครับ มาลุ้นครับมาลุ้นกันมาลุ้นกัน ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์บ่าวอิดด้วยนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ที่รับชมคลิปบ่าวอิดขอบคุณหลายๆครับ แต่ขายปลา3ตัวครับปลาในหมู่บ้านนี่ ได้เงินพอได้ค่าน้ำมันครับ เหลือกินครับเหลือกินกับขาย พอได้ค่าน้ำมันครับ มันครับ ถามอยู่ล่วงเข้ากับว่าเข้าได้กันด้วยครับมื้อนี้ ในผู้ละโต2โตอยู่เข้าปะ เอ้า บ่าวอิดสิบ่หมานบ่ครับ มื้อนี้พ่อยักโตอยู่ครับมื้อนี้ ว่านี่ก็ใส่สวยครับ3โล2โลครึ่ง ใส่บิ๊กๆครับบ้านนี่ มื้อนี้บ่อนพออยู่ครับ มองกับของเต่าครับบางหันนี่ วันสิบุรุษจบเจอรุดครับ ของหินคือครับ ขาดเยอะผมว่ะ น้ำจากยูครับมื้อนี้ น้ำจากรถ ก็เปิดเรือเปิดเพลงซ้อมเรือครับ บอกอีกกับเดี๋ยวพายมันขนมครับพายบุกเก่ง พายเรือบุกเก่ง ไหลมองแค่นี้ครับ มีอย่างเงือกด้วยครับว่าคันนี้ ตัวกันอยู่ มันปลาบ่ โอ้ย ยุบหรอครับว่าคันนี้ มารอให้ตื่นเต้นนะ มันปลาครับว่าคันนี้มองของมันนะครับ น้ำอยากอยู่แน่ครับ อยู่นี่ปลาบ่ค่อยถือไม่ได้ดอก มันต้องน้ำขึ้นเรื่อยๆครับ นี่ตึ๊ดๆๆเหรอครับว่า คือปลานี่ คอยปลดไปนั่นครับ ไปสางมันยังสิบ่เมื่อยแห้งครับ น้ำสางสางเป็นชั่วโมงครับ ไหลมองแค่บ่ถึง20 นาทีครับ20 นาที แล้วสางมองนี่โดนแห้งครับ เปื้อนแห้งครับ มาดัน มองเขา จักมัดเนี่ยบ่ครับ มีตัวบ่ โอ้ หกแห้งครับ โอ้เปื้อนแห้งครับ เปื้อนแห้งเปื้อนแห้ง หกแห้งครับ เกิดใหม่ร้ายแห้งครับ โอ้ย พูดครับ <laughs> นักตึงๆเลยครับ ต้นในหนาน้ำแห้งๆนี่ให้สิคักครับ ดึงนี่ ห้วย หน่วยอยู่แล้วครับ แต่นี่แหละครับนี่ หนักตึงๆนะครับ อู้คุณครับ หนักเลยครับ ตายตาย โอ้ยบักหอยครับ รอบนี้ของท่านเสียได้บักหอยนี่แหละครับคิดว่า นี่ เมียดซีรีอยู่นะครับ ยามมาไกลแล้วบ่อนพ่ออยู่ครับ มาแล้วครับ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 อู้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 บดีครับบดีบดี โอ้ยเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ ใส่สวยครับโลกวัวครับ เสร็จเปล่าอีกแล้วครับนี่ เฮ้ย มันหมานครับมันหมานมันหมาน ไหลมองมากกระโดนเหรอครับได้ปลายังตื่นเต้นให้เก่าอยู่ครับ <laughs> ครับมันหมานเหรอครับมันหมานเหรอ สาน้ำใช่ครับ อู้สาสาสา โอ้หนักแห้งครับ โอ้เสียได้ไหม ข้าแต่หดเสียดใบใหม่ครับ บ่ได้หัวซาปลาเลย เป็นนักๆครับว่ามันเสียดใบใหม่นะครับคิดว่า แต่บ่แม่นปลาครับ หมานครับ พูดอู้ครับพูดมันเดียวล่ะ หมู่บ้านนี่ปลาตำมองบาอิดไล่เลยครับ ตำยึกยึกยึกครับ มัน บ่ซุบหัวครับ ปลาใหญ่ครับ ตำสามเทือครับตำไล่ไปเรื่อยๆครับไล่ไปเรื่อยๆปลาบ่ซุบ โอ้เสียดายแฮงครับ โอ้ สกปรกแฮงครับอู้ มองมันหน่อยครับมอง28เส้นครับมองหนา28เส้นมันหน่อยครับ ปลาบ่ซุบหัวครับปลาซุบหัว ปลา128เส้นได้กับประมาณ10โลเดีครับ10กว่าโล มันน่าจะใหญ่กว่านั้นครับมันบ่ซุบหัวครับ เสียดายครับอู้ บ่พันเลยครับพันสิใครอยู่ เหนือมองบ่หลายมองมัน30ตาครับเหนือมองมันบ่หลายน้องครับ บ้านนี่รุ่น ปลาใหญ่ครับหมูว่าปลาหยังบ่เห็นโต ตำยึกๆอยู่ไหม ตำแล้วก็ด้ามองบ่าวอีไปเรื่อยด้าไปเรื่อยๆครับ โอ้เสียดายครับเสียดายบ้านเสียดายแฮง ว่ามันสิเห็นโตครับบ้าน โอ้แห้งครับ โอเค ติ่งนะครับ แห้งหกแห้งหกแห้ง เอา บเตียวแล้วครับเดี๋ยวตัวหนึ่งอยู่ ถือว่าบเตียวแล้วครับ คุ้มค่า สางมองอยู่ครับ ไปนี่สางมองอีกครับ โอ้ หกแข้งครับ ตัวหนึ่งอยู่ครับเดี๋ยวตัวหนึ่งอยู่ โอ้หกแข้งครับ ใช่อยู่เดี๋ยวตัวหนึ่งอยู่ หมานครับ ครับ ใส่ประมาณโลครึ่งครับ เอาฝากกดไลค์กดติดตามบ่าวอิสนะครับเด้อ ครับ สวัสดีครับ มันหมานครับ